สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแอน แฟมิลี่นะคะ เรามาดูนะคะรีอายังไม่กลับบ้าน เนื่องจากเนื่องจาก
จากอะไร ตอนนี้เวลา
เนื่องจากเนื่องจากทำไมถึงยังไม่กลับบ้าน
สี่ทุ่ม อ๋อแล้วผมต้องต้องมาส่งข่าวให้ทราบก่อน
เนื่องจาก
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจที่เราทุ่มเทนะครับ รวมแรงกายแรงใจ
ครับผม
ทั้งพี่พี่ FC
พี่ยูทูบเบอร์
ทั้งพี่พี่ยูทูบเบอร์ทั้งผมแล้วก็แอตตา
ครับ
นะฮะจากการที่
แอดมินที่ออฟฟิศด้วย
ฮะตอนนี้เรา error มากเลย
สมองใช่ไหม error ตอนนี้
อย่า
เพราะว่ารับออเดอร์
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่รีอาเลอเลยยูทูบเบอร์ก็เออเลอคือกันนะ
แต่ก็มีความสุขครับ
เออ
เรื่อยๆและมีความสุขเนาะเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ใช่ อะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารับค่าคอมกันเนาะ
อ่าพรุ่งนี้มีนัดรับค่าคอมช่วงบ่ายเนาะ
ค่ะ ช่วงเช้าน่าจะไป เห็นลุงบอกจะพาไปทำความสะอาด
อ่า
ใช่ค่ะ
ช่วงเช้าเราก็จะมา
เดี๋ยวทุกคนก็
มาที่นี่อยู่ดี
นะคะ อันนี้ก็รีอานะคะจะมาแจ้งข่าวให้ลุงใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
มาหาวีออเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยไปไปแค่อยู่นะไป
ไปหาไทยบ้านนอกไทยบ้านนอกยังไลฟ์สดอยู่ไหม
ไลฟ์ครับ
เข้าไปช่องไทยบ้านนอกก็ได้นะครับไทยบ้านนอกยังไลฟ์สดอยู่นะแม็กโจ้ช่องแอน แฟมิลี่ก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ค่ะ ลุงคะเดี๋ยว
ต้นฮักกกอกก็ไลฟ์อยู่นะครับ
รีอากำลังจะมาอันนี้ให้ลุงค่ะรีอามาแจ้งข่าวให้ลุงค่ะ
มาแจ้งข่าวให้ลุงทราบ
อ่าลุงอย่าเพิ่งลงไลฟ์ลุงอย่าเพิ่งลงไลฟ์
อย่าเพิ่งลงไลฟ์นะคะ
ค่ะ
ลีอาจะมาแจ้งข่าวให้กับลุงทราบนะครับ
สไปซ์สไปซ์
สไปร์นะ
เซอร์ไพรส์สไปร์สไปร์สไปร์ครับสไปร์
เออตอนนี้ใครมีออกซิเจนบ้างครับ
ทำไมอะ จะเป็นลมบ่อ๋อจะเป็นลมบ่
สองเซตเลยเนาะโอ้ห้า
มี
บทสวดไหนคะ
คนจะเป็นลมแทน
บทสวดไหนคะ อ๋อ
ก็
ร้อยแปดจบค่ะ
วันนี้
อ้าวยืนบ่
กันทั้งวันนะครับ จนกระทั่งถึงเย็น
ครับ
นะฮะก็ยอดสรุปสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับ ถึงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ละ
ครับ
นะถึงเป้าหมายที่เรากำหนดที่นี้เนี่ย กิจกรรมการมอบโบนัสเนาะก็จะเป็นวันพรุ่งนี้
ครับ
กับพรุ่งนี้เลยนะก็จะ
เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดโรงเรียนก่อน แล้วค่อยกลับมามอบ
ก็เดี๋ยว
มันก็
ทีมงานก็จะ
อืม
มาแต่เช้าแหละ
ครับ
แต่เช้ามีกิจกรรมอะไรเราก็จะร่วมกัน แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาก็จะแจ้งกำหนดการอีกทีหนึ่งนะ
ครับโอเคครับ
ก็ยอด
ได้ครับ
ยอดไม่เป็นทางการคือเราก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คข้อมูลอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับ
แต่ว่า
นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่
ใช่ๆขอบคุณพี่
ๆ ยูทูบเบอร์
ๆ ยูทูบเบอร์ขอบคุณ FC สายลุงพลป้าแตนทุกท่านเลย
นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ครับ
นะครับ
ที่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณยูทูบเบอร์ด้วยนะครับที่ช่วยกันผลักดันนะครับ
ถ้าไม่มี FC ครับผม ครับผม
ยอดของริยานะครับทะลุตาม
ครับ
อ่าเป้าหมายนะครับ
แต่ก็อาจจะส่งเสียงรบกวนการสวดมนต์บ้าง
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมสวดได้อยู่แล้วอิติปิโสก็
ครับ
ครับผม
เพียงแต่พวกคนอื่นก็จะคุยไม่รู้เรื่องกับ FC
ครับ
ครับผม แต่ก็เป็น เป็นกิจกรรมที่ต้องเรียกว่าเราขออนุญาตทำเนาะ เพราะ
อา
ครับ
ว่า
ดีครับ
แอน
ต้องการที่จะให้ อ่า
แอน
คือจริง ๆ แล้วพี่ ๆ FC ก็ตั้งใจ
มากดภาพให้หน่อย
ครับ
เนาะ โทร
แอน
รออยู่
มา
กดภาพให้เขาหน่อย
แล้วรออยู่แล้วแหละนะครับโทรมาจนรับสายไม่ทันน่ะ
โทรมาไม่หยุดเลย อา ซึ่งเราก็ยินดีมาก
ครับ
ๆ นะครับผม
ครับ
ครับ
ตรงนี้ แล้วก็พี่ ๆ ยูทูบเบอร์เองก็รับสายให้เราด้วย
ก็
ครับ
นะครับ
ช่วยกันรับสาย ช่วยกันตอบแชตนะครับ
ใช่
แล้วก็
ครับก็อาจจะมีบางบางยอดบางออร์เดอร์ที่เดี๋ยวเราเช็กกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อความ
อ่ามาแจ้งข้อมูลอยู่ตลอด ครับ ก็มีหลายสายที่ยังค้างอยู่ในเครื่องผมอยู่เลย ผมรับไม่หมดนะครับก็จะต้องติดต่อกลับไป
อาเดี๋ยว
ครับ
นะครับ
ใช่ๆ
อ่า แล้วก็ยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่า ณ ขณะนี้ ณ ตอนนี้เนี่ย
ครับผม
นะครับ เช็กข้อมูลเบื้องต้น
ครับผม
ครบตามเป้าที่เราตั้งไว้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมการมอบค่าคอมมิชชัน เอ๊ย โทษที มอบโบนัสก้อนใหญ่
ครับ
ครับผม
พรุ่งนี้มีแน่นอน
ใช่ครับผม
นะครับพรุ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับความสำเร็จของ
ครับผม
ของเรานะครับ เหล่า FC เหล่าพี่ ๆยูทูบเบอร์
อา
แล้วก็ทีม PR
ครับผม
นะครับเราทำสำเร็จแล้ว
อา
นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉลองกัน
FC ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
ครับ
อา FC ทำสำเร็จแล้วนะครับผม
นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เดี๋ยวฝากคุณลุงขอบคุณอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะได้แยกย้ายกันพักผ่อน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็สำหรับลุงพลป้าแตนเองก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ สนับสนุนกับผลิตผลิตภัณฑ์รีอานะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่าผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ
ครับผม
ครับ
นะครับรีอาแล้วก็
กาแฟ
ครับ
นะครับ Ria Coffee
กาแฟนะครับ กาแฟ coffee นะครับของรีอานะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วก็คงจะมีผลิตภัณฑ์อีกดีๆอีกหลายอย่างที่จะนำเข้ามานะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ครับ
ก็คอยดูว่าทางรีอาเขาจะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆนะครับ
ครับผม
ที่จะส่งมอบให้กับ FC ที่อ่ารักสุขภาพ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ความสวยความงามเนาะ
ใช่ครับผม
น่าจะมีเกี่ยวกับความสวยความงามด้วย
ใช่ครับ
ลุงพลป้าแตนก็ขออวยพรนะครับ ให้ FC ทุกท่านนะครับ
ครับผม
พบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุก
ครับ
ๆ เรื่องทุก ๆ ประการนะครับ
ครับผม
ครับ
สาธุ
สาธุนะครับ
อ่าดีใจกับลุงด้วยนะคะ FC เนาะนะคะ
อา
นี่ค่ะ
ครับ
ครับผม
โอเค
อ่ะ
นอนหลับแล้ว ผมได้กลับออฟฟิศแล้ว
อ๋อ
นึก
อันอี
ดีใจด้วยเด้อ
แสดงว่าไม่ใช่เป้าหมายแล้วเงินแสน
อ้าว
เป้าหมายคือจะได้กลับออฟฟิศอ๋อดีใจด้วยครับ ที่จะได้กลับออฟฟิศครับ
กลัวกลัวกลัวกางเต็นท์นอน
ไม่ต้องนอนเกะกะแถวนี้แล้ว ไม่ต้องนอนเกะกะแถวนี้แล้วขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ้าวไม่ต้องนอนเต็นท์แล้วนะ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคนะ คลิปนี้นะคะก็ดีใจกับลุงด้วยนะคะ
ครับขอบคุณ ครับ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม เดี๋ยว
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
อ่าออเดอร์ขาดตกบกพร่องยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเช็คกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
อ่า เช็คของหนูให้ครบ 500 กล่องเด้อ
ครับ
อ๋อใช่ พรุ่งนี้เนี่ยเป็นภารกิจของแต่ละช่อง
อา ที่ต้องเช็กข้อมูลตัวเองด้วยนะ
ใช่ไหม ใช่
อืม
ใครจะครบห้าร้อยก็ได้รับโบนัสนะครับ
อืม
ครับ
นะ
รอลุ้นค่ะ รอลุ้นนะคะ นะ ดีใจกับลุงด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆ นะคะ ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ.